สวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับรายงานตัวอีกแล้วครับแต่วันนี้ผมมาติดตามสวนทุเรียนมาบอกวิธีการฉีดเป็นเที่ยวที่สองครับแต่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนของครับว่าเขาประทับใจยังไงกับสมแดงที่ฉีดครั้งแรกครับผมอ่าสวัสดีครับพี่อ่าพี่ชื่ออะไรแนะนาชื่อให้พี่น้องเกษตรผมนายลุงจักรมีสุขครับครับผมเจ้าของสวนทุเรียนครับที่ได้ทดลองฉีดไปหนึ่งครั้ง <coalition? S 3> ครับผมแล้วอันนี้พี่ปลูกทุเรียนไปอันนี้มันกี่วันแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งนี้แล้วฉีดสมแดงไปหนึ่งครั้งแต่วันนี้มาติดตามครั้งที่สองครับอันนี้เิ่งเริ่มฉีดครับ,รบผม<น>แล้วแล้วคุณพี่คุณพี่ปะมีความรู้สึกว่าฉีดแล้วเป็นยังไงครับก็มีความรู้สึกว่าแตกยอดออกมาเนี่ยแตกยอดออกมา้นครับ้องสูงครับนี่ครับนี่ครับเจ็ดวันจะแตกยอดดีมากครับแล้วใบ อีตอนแล้วอีตอนครับผมแล้วปลูกทีแรกนีใบมันออกเหลืองใช่ไหมครับครับแต่ตอนนี้คือเจ็ดวันใบเริ่มเขียวเริ่มใบเริ่มหนาครับแล้วตั้งแต่ยอดดีครับครับครับอยากจะให้อ่คุณปักช่วยพาดูหน่อยครับแต่ละต้นนะครับนี่ครับต้นนู้นก็ได้ครับตอนนู้นให้มาตัดมาเลยครับมาเลยครับโอ้โหครับทุกต้นครับเนี่ย พอมันจะมีออกยอดเยอะเลยเนี่ยเราฉีดแล้วแล้วสุดยอดเลยครับนี่นี่ดูครับเออกยอดเยอะมากเลยฝังจากเจ้าของสวนเองครับเนี่ยดูครับดูยอดตกนียครับเนี่ยโดั้งแกครับเนี่ยเราจะตั้งต้นได้ไวครับไอ้วันปลูกนี่มันมันค่อยละเอียดหมดเลยครับแล้วนี่ได้ปลูกได้เจ็ดวันอันนี้ยังก็ทุกเรียนเดือนหนึ่งครับแต่อันนี้เจ็ดวันนี้นะครับเทื่อนนะครับเนี่ยป้องสูไม่ใกล้ครับโดน้งแกครับนี่ครับถามนั่นแล้วครับเนี่ยดูใบครับนี่เริ่มแตกแล้วครับ เจ็ดวันทุเรียนเปขนาดน,น,นี้ครับสุดยอดนะครับอย่างไงครับอันนี้ก็คือผลพวงของสมแดงครับพอสมแดงเป็นอาหารชูกำลังเพืชโอห้าจูกรินซีร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะไปช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินและตัวนี้จะบำรุงยอดบำรุงใบบำรุงต้นและบำรุงรากครับตัวนี้จะไปชูกำลังทำให้พืชเจริญต่อโตวไวจเจริญต่อโตเร็วพอเพิ่มถ้าสารอาหารครบถ้วนเขาจะแตกยอดดีครับ แตกยอดดีแล้วต่อไปก็จะเป็นลูกครับถ้าผมชัดเจนนะครับเกษต,ตรกรท่านใดสนใจอยากจะไปใช้ได้เลยนะครับสมแดงช่วยทำได้แน่นอนครับรับผมชัดเจนนะครับก็วันนี้มากับทีมงานพลีนาชนบุรีเป็นแถวเลยครับอันนี้ก็คือพี่อ้อยอันนี้ก็คุณวุลิษาครับ,รบและวกแอช่างล้องนั่นก็คือคุณหมอสุรชัยอินเจริญครับแต่อันนี้คือขาไม่ได้และนี่คือเสียแปะครับเจ้าของสวนทุเรียน อาบ่อยครั้งครับนี่ตำบลอะไรครับตำบลกระแสบนครับจังหวัดอ่ออำเภอแลงจังหวัดระยองครับครับผมครับยอดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกรนั้นในสนใจครับติดต่อได้เลยครับก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเสีปตาและต้องขอขอบคุณบริษัทปอลีนาเนบทที่ผลิตสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับผมใครรู้จากเราคนนั้นโชคดี ô ca đi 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 thăm đây rồi ô yeah, yeah. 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 <laughs>